วิชาหนึ่งดาบ มังกรบิน
ทำเพลงสามตรอก ดาบหาปลายสอน
อัคนี
แพ้ซะแล้ว ยอดดาบที่ซามูไรในตำนานเคยครอบครองเมื่อครั้งอดีตชูซุย ถ้าได้คนอย่างคุณเป็นเจ้าของ ดาบเล่มนี้จะต้องพึงพอใจอย่างแน่นอน ร่างกายของซามูไรนี่ ต้องมาพบกับความพ่ายแพ้มันช่างปวดใจนัก
แค่รู้จักอายก็นับว่าพอละ นักดาบต้องมีพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ อย่าเจอนายตอนมีชีวิตสักครั้ง